อร่อยไหมคะคุณเต่า
อร่อยค่ะ
ของโปรดมีไหมในเนี้ย
มีนี่ค่ะ
อะไรคะของโปรดหนูอ่ะ
นี่
โอ้โหปลาซิวน้อยปลาซิวน้อยนะคะ
หมกปลาซิวน้อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเห็นไหมคะแม่ครัวทำนะคะนี่ ดิวลี่หนูกินอะไรคะลูก
มีไก่ทอดค่ะ
อร่อยไหม ทำไมหนูแล่จังอ่ะ
หนูอารมณ์แรก
น้องไอวี่ หนูกินอะไร โอ้ยทำไมปากหนูมันจังเลยลูก
คนสวยนะ
โอ้โห วันนี้น้อยนะคะ คุณลุงยังไม่ขึ้นมา คุณลุงกำลังอาบน้ำให้กำไลอยู่นะคะ สวัสดีเช้านี้กับข้าวกับข้าวมีหลายอย่าง หลากหลายเลือกไม่ถูกค่ะ มีแก้วมี มียอด มียอดดอกแค แต่ไม่มีดอก หายอดวิวไม่เจอ เจอแต่ยอดดอกแคต้มนะคะทุกคน